เก็บผล 9950x3D กันหน่อยนะครับ หลังจากที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว ประมาณเดือน 2 เดือนนะ ก็ได้ทำการจูน PBO นะครับ แล้วก็ลอง PBO 2.0 ที่มันเป็น Shape Cover นะ คือ CPU ตัวนี้อาจจะเป็นปัญหาที่แต่ละตัวด้วยนะครับ อยู่ที่แต่ละตัวว่าซิลิคอนเขาเกรดดีขนาดไหนภายใน เราไม่สามารถที่จะเซต-30 ได้ทุกตัว จำเป็นต้องใช้ตัว Shape Cover ในการปรับแต่งหาค่าที่มันเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดนะครับ เราจะใส่เท่าไหร่ในช่วงกระแสที่มันวิ่งอยู่ในช่วงกิกะเฮิรตซ์ที่มันวิ่งอยู่ตอนนั้น เราก็ใส่นะครับ เริ่มที่ต่ำสุด ไปสูงที่สุดจนมันค้างนะ ก็เดี๋ยวคลิปถัดไปจะถ่ายให้ดูนะครับว่าการปรับแต่ง BIOS มันปรับยังไงอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเรามา test กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อัดวิดีโอด้วยนะครับ อาจจะโดนตัว OBS ดึง process ไปนิดนึงนะ อาจจะเห็นคะแนนได้น้อยลงหน่อยแล้วเดี๋ยวจะอธิบายไป ตัว CPU Z เนี่ย ตัวคะแนน Multithread เนี่ย เอาจริงได้ประมาณ 18,000 นะ 18,000 ส่วน Single Core ถ้าเดิมๆนะ วิ่งประมาณ 870 แต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ย มันโดน OBS แชร์ไปด้วย ปกติเขาจะวิ่งประมาณเกือบ 900 เลยนะครับ ก็ rate ที่เขาวิ่งได้ปกติก็คือ 890 ประมาณ 895 890 ประมาณนี้ คะแนน CPU Z ตรง Multithread เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ1,100นะ ปกติก็อยู่ประมาณสัก 17,000 นะ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น 9 9x3D ขออภัย 9950x3D นะครับ โอเค เราไปดูเมนบอร์ดก่อนนะ ก็ใช้เป็น ASUS ROG X670 e Hero นะครับ BIOS ก็เป็นตัวล่าสุดเลยนะ เป็น AGESA ตัวล่าสุด รู้สึกตัวนี้จะ วิ่งไม่ดีเท่าตัวก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะ <laughs> แต่ว่ามันเอามาแก้ในเรื่องของความเสถียรนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยค้างแล้วนะ คือไอ้พวกเนี้ยการ OC กับการปรับแต่งเครื่องเนี่ย อาการค้างหรือว่าการไม่พึงประสงค์เนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ก็เราต้องลดให้มันน้อยที่สุดนะครับ ส่วนแรมก็ประมาณนี้นะครับ แรมเป็น bus 6,400 นะครับ แล้วก็มีการจูน latency นะ คือแรมตัวนี้มันสุดแล้ว <laughs> จริงๆอะอยากได้สัก CL 26 28ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า มันเล่นเกมได้แต่มันไม่เสถียร ลองเผาแรมเผาอะไรแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณชั่วโมงมันเริ่ม error นะด้วยมันหลายปัจจัยอะ ทั้งแบบว่ามัน เรื่องของความร้อนของแรมที่มันให้ไฟมาสูงมาก ค่า default แรมตัวนี้ให้มาที่ 1.4 เราอัดไปก็ 1.6 1.7 เนี่ยมันถ้าไม่มีพัดลมหรือห้องแอร์มันเอาไม่อยู่นะครับ จังหวะที่มัน แรมมันร้อน 50 เนี่ย มันค้างแหละนะถ้าเป็นแรมตัวนี้นะที่ใช้อยู่นี่ เดี๋ยวเราไปดูคะแนน Cinebench แล้วกันนะ เราเริ่ม run เลยนะครับ run multi-core เลย เดี๋ยวคนมาดูนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ แน่นอนเดี๋ยวโดน OBS รบกวนนั่นแหละ อาจจะได้คะแนนที่ว่ามันน้อยลงหน่อย แต่เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มนะครับ โอเค ได้ประมาณ 45,000 อ่ะ ก็ปกติเขาวิ่งประมาณ 46,000 นี่แค่ PBO แล้วก็ลองเล่นในส่วนของตัว Shape Curve นะครับ รอบหนึ่งสิ Single core ไม่ต้อง test แล้วมั้งมันนาน <laughs> เราเห็นคะแนนจากไอตัว CPU เส้นแล้วแหละ โอเคแล้วแหละนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วมันอย่างที่เห็นทุกคนนะมันดึง process ในส่วนของ CPU ไปเยอะเลยไอตัว OBS เนี่ยอ่ะปิด ส่วนของ Geekbench ไหมไปดู Geekbench กันนะครับ Geekbench นี่เราไปดูผลดีไหมต้อง run ใหม่นะเสียเวลานะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบดีไหมเขาวิ่งประมาณ 5.7 นะ ถ้าเกิดว่าจังหวะที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ test ไปแล้วแหละก็ ประมาณ single core เขาได้ประมาณ 3,000 เกือบ 3,600 นะ ส่วน multi ก็ได้เกือบ 26,000นั่นแหละนะมันอยู่ที่เขาเรียกว่าสภาพของห้องด้วย เปิดแอร์ไหมแอร์เย็นไหมพัดลมอัดไหม เปิดรอบพัดลมเท่าไหร่นะ ถ้าเอาสูงสุดนี่ก็เคยไปถึง 3,600 อยู่ แล้วก็ 26,000 นิดๆนะแต่ก็นี่คือเรา test ในกรณีที่แบบเล่นจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ hang ไม่ค้าง จำลองสภาพอากาศห้องที่เราเล่นกันปกติก็ปิดเปิดแอร์บ้างอะไรบ้างประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเค เราไปดูคะแนนที่บันทึกไว้นะไปดูคะแนนทางเครื่องก่อน นี่เป็นคะแนนที่มัน full form นะ เนี่ย full form เลยทุกคน แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ทำแรมให้มันวิ่ง1ต่อ1นะ ยังเห็นว่ามันโดนลด efficiency อยู่นะครับ ก็มาที่นะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเห็นไหมอันนี้คือเป็นคะแนนที่เรา test แล้วไม่มีการรบกวนจากตัว process อื่นๆนะครับ ประมาณนี้เลย CPU ที่เขาทำได้นะ ที่วิ่งได้นะ ประมาณนี้นะครับการ์ดจอ overclock หมดนะ Core 3,100นะครับ นี่จะเห็นว่ามัน boost มาแค่ประมาณ 2,700 เห็นไหม2,700เองนะ2,700กว่านะ อันนี้ก็overclock ขึ้นมาต้องเกือบ400 เมกนะทุกคนนะ <laughs> แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แรงๆเลยแหละ Setting ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าตัว Memory Benchmark เนี่ย อันนี้จะเป็นอย่างที่บอกนะ อันนี้บอกยังไม่ได้จูนแรมแบบยังไม่ได้ลงลึกนะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าที่มันจูนมาแล้วอ่ะตัวนี้ โอเค นี่เห็นไหมก็ทำ latency ได้ต่ำกว่า 60 นะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่ากินโอ้โหไฟอัดไปนี่ 1.6 เลยนะทุกคน <laughs> เออประมาณนี้นะครับ นี่คือจูนแล้วนะก็1ต่อ1เลยนะครับ คือจุด sweet มันเนี่ยเขาเรียกว่า sweet point ของมันเนี่ย มันอยู่ประมาณสัก 6,000เนี่ยทุกคนวัด6,000 6,400เนี่ยกำลังดีสำหรับที่มันเป็น AM5 เกินกว่านี้ก็เหมือนกับมันดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งนะคืออันนี้ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในเรื่องของ bus memory นะครับ bus speed แรมCL sub timing ต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ คือแรมตัวนี้น่าจะสุดแล้วแหละ เพราะว่าทำงานมามานานมากนะ มันประเด็นคือมันให้ไฟมาสูงมาก default มันให้มาตั้ง 1.45 ทุกคน นอกจากจะลด frequency มันลงอะนะ ลด bus มันลงเหลือสัก6,000เนี่ย อาจจะทำให้มันต่ำกว่านี้ได้ ก็เคยเห็นแรมตัวนี้เคยเห็น 57 57.8 55.9 แต่มันก็ได้ bus แค่ 6,000 นะก็พยายามทำให้ได้สัก 6,400ตามจุด sweet point หรือค่าที่มันดีที่สุดอะทุกคนของ AM5 ครับผมรวมๆประมาณนี้ก็มีการเผาแรมแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเรา OC มาแล้วก็ไม่ได้ test นะครับ ก็คือใช้ตัวRAM Test Pro นะเป็น RAM Test Pro แล้วก็ตัว OCT ด้วยในการเผานะครับ เปิดเป็นชั่วโมงนั่นแหละเห็นเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าแล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่เด้งไม่ค้างอะไรนะ test ไปเรื่อยทุกคนมีเวลาก็เปิด test ไปนะ โดยรวมนี่ก็อุ้ย เกินมันนึงแล้วแหละ เปิด test เปิดอะไรไปเนาะหลังจากที่เราแบบเราทำงานแล้วก็เปิดโปรแกรม test ไปด้วย เผาไปเรื่อยเผาไปเรื่อยก็ไม่ค้างไม่เด้งอะไร ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการแชร์เกี่ยวกับการ PBO ค่า setting BIOS ต่างๆ ภายใน CPU ตัวนี้นะครับ แล้วก็บอร์ด X670E Hero นะเดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการจูนเครื่องสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ